ครับพี่ครับครับทีมงานแจ้งมาบอกว่าให้คุณตื่นอะไรนะครับพี่ ทีมงานบอกว่าขอให้คุณแบบว่ายิ่งกว่านี้อันนี้มัน
เพิ่งรับตำแหน่งมาหมัดมัด
เฮ้ย
อ้าเปิดตัว
เฮ้ยนางงามมา
โอ้ my god
อยากจับมือ
โอ้ my god
โทษนะพี่ไม่ไหวแล้ว พอได้บทนะคะว่าปฏิบัติหน้าที่อย่าง
แต่ถ้าใส่ปั๊บ
ครับก็ช่วยคนเชียงใหม่ค่ะช่วยโปรโมทเพราะว่าจังหวัด ทำอะไรทำเลยไม่มีใครว่า
ใหญ่รับชมได้ณบัดนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วจ้า Hollywood Game Night Thailand อ้าวนั่งลงนั่งลงตามสบายเลยครับเรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์นะครับหกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม HD ของเราความสนุกความสุขหรรษาแบบนี้มากันอยากทำอะไรทำอยากนอนนอน
แต่ว่าช่วยเตือนเพื่อนหน่อย
ทำไมอะ
อย่ามานอนสุ่มสี่สุ่มห้าตื่นเธออย่านอนเดี๋ยวเหม็น เฮ้ยแต่เดี๋ยวทำไมทีมเรามีสามคน
เออทำไมอะปีใหม่มาทำไมมีผู้เสียชีวิตในทีมเราแล้วฮะ
ยังไม่มีใครเสียชีวิตแต่วันนี้มีแขกพิเศษ
อย่าบอกนะอย่าบอกว่าเขาจะมาล่าสังขารที่นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมาปรากฏตัวที่นี่
อ๋อเหรอ
เขาเป็นใครอะฮะใบ้ให้หน่อยได้ไหมอะ
นางงามเปิดตัว
โอ้
อยากจับมือ
โอ้ my god
ขอโทษนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน
อะไร
เล่นดัมมี่หรือเล่นอะไรกันนะเล่นดัมมี่หรือเล่นอะไรกันนะ ทีมงานเล่นอะไร
เดี๋ยวค่อยแลกชิปแล้วเข้าไปที่โต๊ะได้
เล่นมากเลยอ่ะทีมงานเล่นให้อ่ะ
เลยอ่ะนางสาวเชียงใหม่
สวัสดีค่ะ
จากสวนสัตว์เชียงใหม่ด้วย
นางสาวเชียงใหม่เฉยๆ
อ๋อดี
ไม่ได้ไม่ได้ต้องอยู่ในเวลามีมงเราต้อง
ต้องต้องอยู่ใน character
อันนี้เขาใช้กิ๊บอะไรหนีบผมไว้อะฮะ
คนมันจะมีมงไงไม่ต้องใช้กิฟอะไรมงมันก็อยู่
โทษนะถามได้ไหมอันนี้ครบสิบแปดหรือยังอะคะ
คะ
ครบสิบแปด
ไม่ใช่เด็กค่ะ
ไม่ใช่อายุค่ะหมายถึงมงเขาค่ะ
มงยังไม่ครบสิบแปดค่ะถ้าอยากคบอะอยากคบกับพี่มากเลยตอนนี้
ไม่ได้หรอกค่ะคบไม่ได้หรอกค่ะฉันไม่กล้าคบคุณฉันกลัวจุก เพราะฉันดูไอจีคุณล่าสุด
เฮ้ย
สุด
เฮ้ย เนี่ยได้รับ
คุณผู้ชม
ได้รับมงไม่เท่าไหร่ใจแตกซะแล้ว
ใจแตกไม่เท่าไหร่ลูกโป่งโดน
เฮ้ยนี่แล้วเชียงใหม่ในดวงใจตำแหน่งนี้มันคือยังไงอะ
เวทีเนี่ยเขาต้องการให้เราประกวดเพื่อที่จะรำลึกถึงนางสาวเชียงใหม่คนที่เคยเป็นนางสาวเชียงใหม่ทั้งที่อยู่ทั้งมีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นเวลาไปประกวดอ่ะเราไม่ได้ประกวดเป็นตัวเองเราไปประกวดเป็นคนอื่น
คือตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ดวงใจเนี่ยต้อง represent ความเป็นสาวเชียงใหม่ทุกๆสถานที่สำคัญล่าสุดคุณไป present บาร์โฮสอะไรมานะที่คุณบอก
พูดได้อีตูมทุกเรื่องเลยเหรอ
ก็ present สถานที่ในเชียง
ยังอยู่ในตำแหน่งเล่าเรื่องดีๆไปดอยไปช่วยเด็กวอลเลย์บอลในบอลทำไมไม่เล่า
ลงพื้นที่ลงลงพื้นที่บาร์โฮส
ที่ไปหลอกเด็กกาดสวนแก้วที่คูเมืองอะ
มันคือเรื่องมันเป็นยังไงอันนี้อยากรู้
ที่อย่างนี้นี่เขาอย่างนี้เลยเด็กกาดสวนแก้วสิบแบบสิบแปด สิบเก้าเดินมานี่รัศมีแขใส่มงกุฎอยู่นะถอดมงอยู่มุมตึกละน้องเดินมานี่ อย่างนี้เลย
ไม่มีตั้งแต่ได้มงมาปฏิบัติหน้าที่ก็เขาเรียกว่าโปรโมทเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่อะไรโทษนะพี่ไม่ไหวแล้ว พอได้มงนะคะ ก็ปฏิบัติหน้าที่อย่าง
แต่
ถ้าใส่ปั๊บ
ก็ช่วยคนเชียงใหม่ค่ะช่วยโปรโมทเพราะว่าจังหวัด อะไรทำเลย ไม่มีใครว่าดีมากใครอยาก
ยัง
ไปโย
งง งงไปหมดค่ะ
เอ้าขอต้อนรับครับวงที่อยู่กับเรามาตลอดนะครับซีสมาย อ่ะวันนี้ความรักของเราเนี่ยอบอวลไปเต็มบ้านไปหมดเลยเพราะวันนี้เอาแก๊งตัวแม่ในวงการปะทะกับกวนนักแสดงชายสุดป่วน ขอต้อนรับทีมแรกของเราเลยนะครับทั้งสามท่านนะครับ dj_matoom rusameekae และคุณเป๊กกี้
สวัสดีค่ะ
และหัวหน้าของเขาครับคุณเกรซครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอาชีพอะไรครับ
ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทอยู่ครับ
ได้หนึ่งแสนบาทจะเอาไปทำอะไรครับคุณเกรซครับ
เอาไปให้คุณแม่ครับผม
เพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งที่คุณจะต้องปะทะด้วยไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกคุณนะครับขอต้อนรับทั้งสามท่านนะครับคุณฟอยคุณ porshe_saran และคุณท็อปจรน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวหน้าทีมพวกคุณครับคุณก๊อต
สวัสดีครับ
คุณก๊อตคุณทำงานอะไรครับ
เออตอนนี้ว่างอยู่ครับจ้างได้ครับ
ว่างใช่ไหมชั่วโมงละห้าร้อย มานี่นะจับนวมให้หน่อยจะกลับไปซ้อมมวยละ
เฮ้ย เดี๋ยวนะแค่จับมวยล่อเป้าให้ชั่วโมงละห้าร้อยเลยเหรอ
ห้าร้อยไง
โหยคุ้มเลยนะเพราะชกไม่ถึงห้านาที
อ้าวคุณก๊อตครับพอใจในลูกทีมคุณไหม
ผมรู้สึกว่าพอใจมากแต่ผมรู้สึกว่าทีมงานเลือกมาหล่อเกิน
หล่อกว่าคุณ
ใช่ครับ
หูยหน้าคล้ายๆกันเลยตอนนี้นี่สไตล์เดียวกัน
ท็อประดับพระเอกพอสระดับพระเอก แม่เท่านั้นเลยฮะที่น้องได้มัน
หนึ่งแสนบาทเราไปทำอะไรครับคุณก๊อต
ก็หนึ่งแสนบาทก็แบ่งพี่ๆคนละหมื่นหนึ่งฮะ
เฮ้ย
ไปแบ่งเขาทำไม
แบ่งพี่คนละหมื่น
คนละหมื่นหนึ่งเดี๋ยวผมแบ่งพวกคุณคนละพัน
โอ้ย
เฮ้ยก็ได้นะโอเค
เอานะเอานะพันหนึ่งค่าน้ำมันรถ
ไม่เป็นไรนะได้
แม่ ไม่โอเค
ได้เดี๋ยวเล่นให้แพ้เองเพราะว่าต่อให้ชนะไม่ได้อยู่แล้ว
เอาแล้วมีสิทธิ์ชนะแล้วมีแบ่งปันเกิดขึ้นวันนี้แข่งกันทั้งหมดห้าเกมด้วยกันนะครับหัวหน้าทีมไหนสะสมคะแนนสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท เริ่มกันเลย
เดี๋ยวก่อนจะเริ่ม
ฟอยกับ
พี่ไปขอถามน้องหน่อยได้ไหม
ฟอยกับ
พี่รบกวนนะ ช่วยดื่มกาแฟให้พี่สักนิดนึง
ทำไมอ่ะ
ฟอยดูง่วงมาก
เออ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้รายการถ่ายทำ
อย่าถาม
อะไรนะไปนึงไปนึงครับครับพี่ครับครับทีมงานแจ้งมาบอกว่าให้คุณตื่นอะไรนะครับพี่ ทีมงานบอกว่าขอให้คุณแบบว่ายิ่งกว่านี้
นี่คือน้อยเหรอนี่คือเบา
นะครับพี่
เบาเอเนจีไม่มี
ดีกว่าขอดนตรีให้เขาเต้นสักนิด
ไปค่ะ
อ่ะตื่นตัว
ดึงเกงลงได้ป่ะ
ถือว่าเป็นภาพกีฬามันๆแล้วกันนะพวกเรานะสนุกกันไปครับ เข้าเกมแรกเลยครับละครพันผสม อันเนี้ยปกติแล้วเนี่ยเราจะเล่นแบบหนังพันผสมมาก่อนอันนี้กลายเป็นละครแล้วทุกเรื่องที่เอามาผสมกันก็คือละครของช่องสามนะครับ สองเรื่องนี้มาผสมกันแล้วคุณต้องตอบให้ถูกว่าทั้งสองเรื่องคืออะไรบ้างคู่แรกเจอกันเลยครับเชิญครับคุณฟอยคุณมาตูม
เฮ้ย
มันพอแล้วได้ได้ไฮไลท์แล้ว
อ่ะพร้อมนะคุณครับพอภาพมาปุ๊บคุณรู้คุณกดแล้วตอบมาทั้งสองเรื่องคืออะไรบ้าง
ได้ดิพ่อ
ละครมา เอาละครับกดไปเรียบร้อยครับคุณมาตูมกดก่อนครับมีสองเรื่อง
บุพเพกับกงกรรม
เออดูอ่ะ
บุพเพกับกงกรรมกรรมการ
ไม่ใช่พรหมลิขิตกับกงกรรมสิอันนี้คือต้องพรหมลิขิตเอาไหมพรหมลิขิตกับกงกรรมครับ
เออ
พรหมลิขิตกับกงกรรมใช่ไหม
ใช่
ใช่
ถูก
ไม่ผมบุพเพกับไอ้นี่ไอ้อีกอันนึงที่มันเหมือนกันที่เป็นฝาแฝด
เฉลยมาแล้วนะฮะนี่คือพรหมลิขิตแล้วก็กรงกรรมนะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้คะแนนได้ไปก่อนเลยอาจจะคิดว่าคุณคะแนนนำเยอะต่อจากนี้ไปทีมนี้จะส่งคุณพอสมาแล้วฮะคุณพอสมาเจอกับคุณ rusameekae ละครสองเรื่อง ตอบให้ถูกทั้งสองเรื่องเรื่องอะไรบ้าง มา
โห
ง่าย
ง่ายง่ายง่าย
อันนี้ง่ายยังไม่ทันได้กดเลยยังโหอยู่เลย
ขอตอบเองได้ไหมอ่ะก็รู้ว่า
เออเอออ่ะ
หมอหลวงกับกิ่งกาสลองค่ะ
หมอหลวงกับกลิ่นกาสลองใช่ไหมครับกรรมการ ใช่ด้วยเอาคะแนนไปเอง
บอยเล่น
เลยออกมา
ใช่หมอหลวง
หมอหลวง
บอยมาเล่นหมอหลวงไงกูจะกินแกงหอย
ไปเลยกันตลอดปีเอาพี่เรียก
คู่ต่อไปหนักใจทั้งคู่แน่เพราะว่าเขาเล่นกันดีมากมาดูครับคุณเป๊กเก้คุณท็อปครับเจอกัน
พี่เป๊กอย่าไปยอม
ใช่
เรามันคนดูละครไทยตลอดเวลา
ถูกต้อง
ถูกต้องไม่กดด้วยมือจะกดด้วยด้วยมา
เตรียมแท่นไว้เลย
พร้อม ละครมา กดแล้วฮะ
ยังไม่ทันอะไรเลยนะกดไว้ก่อนนะคนเนี้ย
คมแฝก
คมแฝกกับแรงเงา
คมแฝกกับแรงเงาใช่ไหมกรรมการ
ใช่
ใช่ด้วย
เดี๋ยวฮะ
อะไร
ฝั่งนู้นน่ะไม่ได้เป็นคนละครเลยนะ
ไม่
ไอ้ฝั่งนี้นี่พระเอกละครพระเอกละครนี่ก็เล่นละคร
นี่พวกเล่นละครทั้งนั้นเลย
ตอบไม่ได้เลย
โทษนะคะคุณจะมายืนรออย่างเดียวมันไม่ได้หรอกค่ะคุณต้องกดด้วยค่ะ
อ้าวคะแนนได้ไปฝั่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นทีมนี้นำไปแล้วสามต่อศูนย์เพราะฉะนั้นผมดูสถานการณ์แล้วคุณผู้ชมเออลากันไปก่อนดีกว่าครับ
เกมแรกเอง
นี่เป็นเกมแรก
เกมแรกเกมแรก
แต่ต้องชื่นชมนะคะทีมนู้นนะดูเขาเป็นคนดีจังเลยค่ะ
ทำไมฮะ
วันๆไม่ทำเลยค่ะ ก็ไม่ได้คะแนนเลยพี่ไม่ได้คะแนนเลยค่ะ
ก็ตอบไม่ได้ไง
ตอบไม่ได้
อ่ะไม่แน่เขาอาจจะมาฟื้นตอนหลังก็ได้
อาจจะเป็นหน้าที่ของหัวหน้าทีมก็ได้ถึงเวลาแล้วครับเชิญคุณเกรซคุณก๊อตครับ
ไปค่ะอุ้ยชื่อของกอง
ชื่อเลยเกรซกรอส
เกรซก๊อต ละครช่องสามสองเรื่องตอบให้ได้พร้อมแล้วมาครับ กดแล้วฮะคุณก๊อตคุณก๊อตได้ก่อนเลยครับ
ทองเนื้อเก้า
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 เป็นต่อเป็นต่อ
ทองเนื้อเก้ากับ
ผู้ใหญ่ลี
ผู้ใหญ่ลี
เออ
ทอง
ก็ไปเชื่อ
เชื่อเขาน้องน้องเป็นคนเชื่อคนง่าย
ผมไม่รู้
ตกลงทองเนื้อเก้ากับ
กับกับอะไรดีพี่
อีกเรื่องเดียวอีกเรื่องเดียวหมดเวลา
ไม่รู้เลยว่ะ
เกรซครับสองเรื่องคือเรื่องอะไรบ้างครับ
สร้อยสบันงากับทองเนื้อเก้าครับ
สร้อยสบันงากับทองเนื้อเก้าใช่ไหมกรรมการ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องกับที่ได้ฮะ
อีแขกินกระดัง
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิพี่นี่มันเกี่ยวกับละครไม่เป็นไรเรามีเกมอื่นที่ใช้แรงพี่เกมที่ใช้แรงเราสู้เขาได้
โอ้ย
ฮะเฮ้ยพี่พูดอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ใช้แรงเหรอคะมีอะไรคะจะให้ใช้แรงคะ
ใช้แรง
ใช้แรงออกออกแรงไม่ได้ใช้แรงกับคุณ
ถึงกูถึงพวกกริยาโฟอีฟแต่ข้างในโฟคิงเว้ย
ให้หัวหน้าทีมเลือกตัวจี๊ดของทีมมาเลยว่าจะใครปะทะใครเอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้คุณมั่นใจใครในสามคนนี้สามคนนี้เกี่ยวกับละคร
มีคนเกี่ยงกันมีแต่คนเกี่ยงกัน
ตัวเองเล่นไม่ได้ด้วยต้องเลือกหนึ่งในสามคนนี้
พี่ท็อป
อ่ะผมเลือกพี่ท็อป
อ่ะพี่ท็อปมาครับพี่ท็อปมาแล้วฝั่งนี้เลือกใครครับคุณเกรซครับ
ไปตูม
มาตูม
ตายแล้วท็อปกับ
ก่อนเว้ย
ท็อปกับอะไรนะ
ท็อปกับบอททอมสู้
ละครไม่ได้ พร้อมนะละครมาปุ๊บคุณกดแล้วคุณตอบมาว่าละครสองเรื่องคืออะไร มาครับ กดแล้วครับคุณท็อปก่อนฮะ
มาตาลดา
กับ
เกมรักทรยศ
เฮ้ย
กับเกมรักทรยศใช่ไหมกรรมการ
ใช่ดิ
ถูกต้องรอเลยรอเลย
ขอซะหน่อย
พี่
ฝั่งนี้ได้คะแนน ตีไข่แตกไปแล้วครับได้มาหนึ่งคะแนนแล้วครับ ต่อไปเป็นตัวจี๊ดคู่สุดท้ายห้ามซ้ำเดิมเพราะฉะนั้นคุณมาตูมกับคุณท็อปเนี่ยไม่ได้เล่นแล้วที่เหลืออยู่เท่านั้นเอาฝั่งนี้ก่อนดีกว่าคุณเกรซ
พี่แขครับ
rusameekae
ได้หมดเลย
rusameekae เจอพอดมา
เอา
ฮะ
ไม่ต้อง
ละครคู่สุดท้าย
ตัวช่วยเราดี
สองเรื่องมีอะไรบ้าง
กดให้ติดก่อน
กดเลย
ภาพมา
กดเลยเพื่อน
กดแล้วฮะพอได้ก่อนพอได้ก่อน
มาก
ไอ้ที่เป็นงูอะไรวะ
นาคี
นาคี
แม่เบี้ยแม่เบี้ย
นาคี
แม่เบี้ย
นาคีกับ
นาคีกับมนลักหนองผักกะแยง
โอ้ยรู้ได้ไงเก่งจังเลยอ่ะ
โอ้ ใช่ไหมกรรมการใช่เปล่า
ถูกเปล่าถูกเปล่า
ถูกต้อง จบเกมไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับอักษรนำคำตอบสักครู่เดียว
สนุกมากเลยเพราะว่าชอบที่ทีมงานแบบตัดต่อละครได้ได้เนียบมากถ้าไม่ดูจริงๆก็จะไม่รู้เลยว่าคือมันต่างเรื่องกันอย่างอย่างข้อที่เป็นเบลล่าสองเรื่องมารวมกันอย่างนี้ครับแต่สนุกมากเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างถนัดเพราะว่าเป็นสายละครผลคะแนนเราก็นำไปก่อนทำให้ใจชื้นไป ได้มากเลยเพราะว่าถือว่าเกมแรกนำแล้ว